โรงเจท่งเสียงปากน้ำจัดพิธีอุทิศหีบเสื้อผ้า (อุยเซีย) เครื่องเซ่นไหว้บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว และพิธีโฟโต อุทิศเครื่องเซ่นไหว้เหล่าดวงวิญญาณไร้ญาติด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า งดแจกข้าวสารแก่ผู้ยากไร้ ที่ศาลเจ้าโรงเจท่งเสียงปากน้ำตำบลปากน้ำอำเภอเมืองสมุทรปราการ นายประกอบวงศ์วัฒนพล ประธานโรงเจท่งเสียงปากน้ำคณะกรรมการบริหารโรงเจท่งเสียงปากน้ำจัดพิธีอุทิศหีบเสื้อผ้า (อุยเซีย) เครื่องเซ่นไหว้บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว และพิธีโฟโต อุทิศเครื่องเซ่นไหว้เหล่าดวงวิญญาณไร้ญาติด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า งดแจกข้าวสารแก่ผู้ยากไร้ โดยมีผู้ถือศีลกินเจชาวไทยเชื้อสายจีน แต่งกายชุดขาวเข้าร่วมพิธีกันอย่างคึกคักสำหรับเทศกาลกินเจ โรงเจท่งเสียงปากน้ำได้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี เพื่อสืบสานตามประเพณีให้คงอยู่ โดยในปีนี้ได้กำหนดจัดงานระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบแปด ตุลาคม สองห้าหกสาม โดยมีคณะสงฆ์จีนจากวัดโพธิทัตตารามศรีราชา มาประกอบพิธีอัญเชิญอิวกวงฮุกโจ เปิดมณฑลพิธีเทศกาลกินเจ เทพเจ้าทั้งเก้าพระองค์ประทับณโรงเจท่งเสียง โดยมีการประกอบพิธีอุทิศหีบเสื้อผ้า (อุยเซีย) เครื่องเซ่นไหว้ให้บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว และพิธีโพโต อุทิศเครื่องเซ่นไหว้เหล่าดวงวิญญาณไร้ญาติ ควบคู่กับการแจกทานให้ผู้ยากไร้ แต่ในปีนี้ด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทางโรงเจท่งเสียงปากน้ำจึงงดแจกข้าวสารแก่ผู้ยากไร้ ส่วนในเรื่องของอาหารเจจะทำสดทุกวัน โดยมีอาหารครบห้าหมู่สลับสับเปลี่ยนทุกวัน ทีมข่าว เอ อี ซี ที วี Channel รายงาน
Audio Jungle.